ในภาษา Python นะครับ เราสามารถกำหนดค่าตัวแปรทีละหลาย ๆ ค่าเนี่ยภายในบรรทัดเดียวได้เลยนะครับ เริ่มแรกเนี่ยเราก็ประกาศมาก่อนเลย 4 ตัว A B C D นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าเท่ากับ จากนั้นเราก็จะกำหนดค่าตัวแปรเนี่ย ตัวแรกผมจะให้เป็นคำว่า Apple นะครับ ตัวที่ 2 ก็จะให้เป็น Papaya นะครับมะละกอ ตัวที่ 3 ผมก็จะให้เป็นกล้วยนะครับ banana ตัวที่ 4 ผมก็จะให้เป็นส้มนะครับ orange เดี๋ยวผมจะขยับให้ดูนะครับ มันก็จะเป็นการเซตค่าแบบนี้แต่จริงๆเนี่ยเราสามารถเขียนไว้ในบรรทัดเดียวกันได้เลย จากนั้นเวลาเราจะเอาข้อมูลไปใช้เนี่ยเราก็จะพิมพ์คำสั่ง print ได้เลยนะครับ print a นะครับ แล้วก็ print b print c print d นะครับ แล้วก็ลองกด run ดูครับ มันก็จะแสดงคำว่า apple มะละกอกล้วยส้มนะครับ ตามนี้เลย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยทั้งตัวแปร a b c d เนี่ยจริง ๆ แล้วเราสามารถจะแพ็คมันให้เป็นก้อนเดียวกันเลยก็ได้นะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องมาประกาศแยก a b c d นะครับ แต่ผมจะประกาศแบบนี้ได้เลยนะครับ fruit เป็นชุดตัวแปร fruit ของผลไม้ และผมก็ใส่วงเล็บสี่เหลี่ยมเนี่ยคร่อมหัวท้ายแบบนี้นะครับ จากนั้นผมก็พิมพ์แค่ fruit นะครับ กด run หนึ่งครั้ง เราก็จะได้เซตของข้อมูลนะครับที่เป็น Apple มะละกอกล้วยส้มมาแล้วนะครับ ตัวแปรแบบนี้มันก็จะมีข้อมูลเป็นแพ็คอยู่ในนั้นเลยนะครับ เวลาเรียกใช้เราก็สามารถที่จะ print fruit ตัวที่ 0 ตัวที่ 1 print fruit ตัวที่ 2 print fruit ตัวที่ 3 แบบนี้เราก็จะสามารถอ้างถึงข้อมูลของ fruit แต่ละตัวได้แล้วนะครับ เวลาจะอ่านค่าในตัวแปร fruit เราก็สามารถจะเอาไปวน loop ในคำสั่ง for ต่อได้อีกครับ